เอสโตรริดาคือไซต์เทสเอสเอสจีเอ็นเจ็ดสองแปดอีสแวนออฟเดอะมอส์พาวเวอร์ฟูลแอนด์เวอร์ซายซับมารีเอฟเวอร์บิลล์บายเดอะยูเนเต็ดสเตตส์นาเมียออริจินัลลี่คอมมิชชั่นเดตในหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสามเอสแอนด์โอไฮโอคลาสพาลิสติกมิสซูซ็อกมารี เวเซอร์วอสเลเธอร์แปลงเป็นยานต่อต้านเรือขีปนาวุธแพลตฟอร์มยุติธรรมเอนิวเคลียร์ดิเทเรนซ์แพลตฟอร์มเป็นยานมัลติโรสไรอันสเปเชียลโอเปอเรชันแอสเซทดิสแปลนชั่นนี้เป็นหนึ่งในงานวิศวกรรมที่สำคัญที่สุดในโมเดลดาวองค์ที่เริ่มต้นด้วยการมองที่ด้านนอกของยูเอสเอสฟลอริดาแอดเวอร์กลานอีสแอนด์อิมเมจสปัตเตอร์วัดยาว560ฟุตและน้ำหนักเกิน18,000ตันในเรือ The house ดีไ d น์ฟอร์สี with a d mood hydrodynamic พ o ้อม a ้า minimizer direction the d a r h non reflective coating เหล็กอิ l e ลนเ d อร์สเลนด with the ocean depth on the surface the c e l l of c o n n i n g tower rises modestly พร้อ the house t a p i n g t h e r m o s o l i d communication mesh and sensor the summary i overall design prioritizes silent movement includes special anechoic tile th that absorbs sonar waves อโลอิงอ the ินทรีย์แมนเวอร์ชวลลี่อันดีเทกเบิลเดอร์ลัดแต่อาจดรอปเชพปี้เอนเอเบิลสมูทอันเดอร์วอเตอร์ทราเวลฟรีลิงเทอร์โบเลนแอนด์นอยส์แอดเดอร์อัพเอนเอซิงเกิลมาสซีโปรเฟนเลอร์ไรน์บายเอนูเคลียร์พาวเวอร์โปรเจคชันสิสต์เอมพรอวายทรัสอโลอิงสมาร์ทอินทร์ทราเวลไฟล์แอนด์เอ็นจิเนียร์ฟอร์โมลิเคอลเซอร์เฟซิ่งบูดิ้งออนทูเดอะอินทรีย์เดอะยูเอสเอสฟลอริดัสดีไซน์โฟกัลอ้อนรองเทอร์ดิคอยเมนต์แอนด์มิชชั่นฟลีซิบิลิตี้ i n s i g h The environment is compact and so sophisticated. Every i n of f space is used efficiently to accommodate the crew admission n system, the control room, o f t e n called the h e a r t of the submarine, is a high-tech environment with multiple display, solar console, and navigation system. The lighting is s u b d l e to preserve the crew's night vision during long mission. The vessel can carry around 155 personnel, including special operation forces. เวนท์พลูเดเทสชูแอนด์เอสเอสทีเอ็นพาร์ทออฟเดอะอินเทอร์เน็ตวอร์สเว็บไซต์คือทั้งหมดจากดีซีโอเปอเรชันไดอาร์วิฟิ้งรูมอุปกรณ์ล็อกเกอร์และพิเศษไลท์อารีสสำหรับมิชชั่นเตรียมการเดอร์ลิฟวิ่งควอเตอร์อาร์แฟกติเคิลบัดคอม포เนอร์ดีดามสำหรับเอ็กซ์เทนเดอร์สเตย์อันเดอร์วอเตอร์ออฟเฟนลัสติ้งทีโมอ็อ ในบางพื unit, ้นที่ถูกติดตั้งด้วยไซเวซิคเทนและสมองสตอเรจยูนิตไวด์เกลลี่จัดให้เอเซนเชียลมิวแอนด์เอโมเรลบูตด URING ลองอิมไนเมนต์น่าเหลือสิ้นคือประสิทธิภาพความสามารถของยูเอสเอสฟลอริดาพาวเวอร์บายแอนด์เอสแปดดีดีเคลเรกเกอร์เดอร์ซึ่มมารีนโอเปอเรตวิดเนอร์ลี่ลิมิตเบรนด์อินแคสต์สเต็ปเบอร์สำหรับมากกว่าหนึ่งร้อยเดย์ลิมิต only by food and crew endurance อินเอชีฟสปีดเอ็กซิเดียงยี่สิบห้านอตเวิร์มซึ่มเมอร์ โรลี46่46กิโลเมตรแคร์เอาท์วิคตอเรียดีเอสทีฟอเอเวสเทิร์นออฟอิดไซด์เดือดซับมาเรียนแครนไดฟียอนเล่มอัพ800ฟุตทิวิ่งอีดเอเซชเชนอลเมนูวิ่งออฟชั่นอินวารีสโอเชียนคอนดิชันเดือดคอนดูชันทูเอสเอสจีเอ็นสเตตัสอินวิฟเฟตเดือดซับมาเรียนวิท154ตัวมาฮอฟแลนด์แอตแท็กมิซิเลนและแอตโตนิชิ่งเลเวลออฟไฟพลาวเวอร์ดิสมิซิเลสแคนสไลต์ตาเกตอัพทู1,000มายอาเวริสฟินพอยต์แอค นอกจากนี้เดอร์ซัมมารีนแครนเดิฟลอย์อันเดอร์วอเตอร์โรนแอนด์อันแมนเดตซิสเต็มสำหรับรีคอร์เนชันเดอร์คอมบิเนชันของสตีลเอ็นดูแรนต์และปริซิชันสตรายคับบิลิตี้เมคเดออูเอสเอสฟลอริดาวันออฟเดอะมอสต์พอมมิเนเบิลแอทแท็กแพลตฟอร์มอินเอ็กซิสเทนต์ในแง่ของฟีเจอร์ความปลอดภัยเดออูเอสเอสฟลอริดาอีส์เอนจิเนียร์ทูเอ็นดูเดอะฮาร์ทเอสคอมบิเนชันเดอร์ดับเบิลพาวด์ดีไซน์โปรไวท์แอนด์เอเดตเลเยอร์ออฟป้องกันกับสึและเส The nuclear r e actor c o m p a r t m e n t i s e นว s Ensure crew safey in all operational situation fire suppression system water t y p b c e and r e d u n d a n life support system ระดส s มึ Emergency e ับร s s c a p e ั้งแต่ที o สิ่งเหล่ t นี้ case of critical failure every crew member u n d e r g t o l safety t r a i n i n g and redundant i e s t o o per ation even if t o electronic Adama when it c o m e s t o u n i s l l i n g point the U S S Florida stands out as one of the Ohio class submarine e i t h the U S N G N S unlike traditional ballistic missile submarine designed for deep u c l e r d a t e r e d r n c e the S S t N configuration gives the vessel a w i d e n profile it can perform land attack strikes intelligent gathering and special operation support all f o m a single platform มีช so ิ้นส่วนคอมพิวเตอร์นี้ดีไซน์ต่อที่เคลื่อนไหวเบอร์ริคอทโฮสต์โมดูลาร์ในรถมิซารโลนอสการ์ตมาหองที่เลสกแลทำจากพิเศษอิมเมนต์อันเดอร์วอเตอร์มีเทลและซีนีคอมพิวเตอรที่ีการถ่ยทอูดรีเด็เซอร์ม้าออนท็อปออฟเดอะม้าอันโน่กอสตีวิทไอมันออฟราบีสีที่นเดือดวอเตอร์วินอัลส์เฟตติ้งดีส์ที่เตอร์อีฟวายท้าวอขับรถหุ่นที่มีโพแทลออนและจิตวิญญาณมนต์ อนาเธอร์วิลลี่เอเลเมนต์อีสติดแอพพลิเคชันพลอนมัสซีฟบิสติชั่นส์ไบรซ์อินคอเดเนชันวิสเทอร์เบสแอนด์แอปออสเทนไวน์เรเวนติ้งคอมพิวเตอร์อันดีเทคเทสเดอร์ซับบริมคอมมิวนิเคชันแอนด์นีเวชชั่นซิสเต็มอาร์คัตติ้งเอชอินเตอร์เกรติ้งดาต้าไลน์ยิ้งแอนด์เอ็นดูเชต์ดาต้าเดสเบิร์ดทูคอเดเนชั่นโอเปอเรชั่นทัวร์วอนดี The original construction of USS Florida is e n i q u e 980F h o s project, s a r o u n r 2MT. Manufacturer: International USS d e f e n s status, The modernization program added several in-depth million dollars more today. The total value of the vessel, including i technology and strategic capability, would be estimated at well over to USD in c u r r e n t terms w h y e e x p n s i v e The return on investment is unmatched. แอสเซอร์เมทเอฟโรไว้เดอร์ปรามิลิตีออเกฟฟูสไลท์ทูบินวันซีลแพ็กเกจไฟนอลลี่เลสมูฟทูเดอะคอนดูชันเดอะยูเอสเอสทรอนิดาเอสเอสจีเอ็นเจ็ดร้อยยี่สิบแปดที่เป็นเซนต์เดอะบินาทอลออฟทัมมารีมูชันพร้อมอีดีทีมิ่งแอสเอโควอร์ดิเคเรนทูอินสแตสคอมเมชันอินทูเอย์ยี่สิบเอ็ดโอมเซนตูดสไลท์แอสเซอร์เมทเออเปอร์เทชันแปดฟอร์อีดีมอนสเตอร์นัลอัลเลอร์บีบีแอนด์เอนจิเนียริ่งอินโนเวชันแคนเอ็กเคนเดอะเรเลวันออฟเอนาวเวลแอสเซ i ีก n น t ่ง s ้า weapon of war It's a s y m b o l of d e t e r r e n t p r e c i s i o n and the e n i m y the combination of nuclear power p l o n massive missile capacity and covered operational ability make it an invaluable part of America's naval dominance in any potential conflict the presence of a submarine like USS Florida guarantee that the enemy can not defeat or e h e n a strike might come from. s t r o e m i g h t c o r m e n ก e ซเลน s strength แอนด์อิทพาวเวอร์ไลน์เบนีเดอะเวฟเรดดี้ทูแอพเวนโทรอัพออนอินเอเซนยูเอสเอสลอริดาอีส์บอร์ดและจับเอซามารีนอีทเอฮิดเดนฟอร์เทรสเอเซลเลนการ์เดียนออฟเดอะซีสแอนด์เอเทคโนโลจิคอัลมัสเตอร์พิซซ์แนทโชเคสเดอะอันแมทเอนจิเนียริงแอนด์บริทิคเลฟออฟเดอะยูเน ited สแตทนาวีเวเทอร์วิลส์เอเดเทเรนเอสไตร์แพลตฟอร์มออร์เอสเปเชียลโอเปอเรชันแอพ The USS Florida remains one of the most formidable and flexible war machine s ever created. Its legacy continues to shape the future of undersea warfare, probing t h a true t power of t e n lie s in silence beneath the surface.